สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กูรูก็จะมาสับดินแล้วก็ปลูกหอมแดงนะคะ กูรูก็มาสับดินปลูกหอมแดงนะคะพี่น้อง หอมแดงของกูรูก็จะแบบนี้นะคะพี่น้องจ้า นี่ค่ะหอมแดงของกูรูนะคะ เราก็จะมาปลูกนะคะพี่น้อง แต่กูรูยังสับดินไม่เสร็จเนาะ ก็ต้องสับดินให้เสร็จก่อน เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาแกลบดำกับขี้วัวแล้วก็แกลบดิบเนาะมาใส่เนาะ ดินก็สับยากหน่อยนะคะพี่น้องจ๋า เพราะว่าดินของเรา มันเป็นแร่เหล็กนะคะพี่น้อง ที่ตรงนี้เป็นที่ของที่กูรูปลูกผักเขียวปลีไว้ดองเนาะ เราเอาผักเขียวปลีออกแล้ว ดองเสร็จหมดแล้วเราก็เลยมาสับดินนี่แหละค่ะ จะปลูกหอมแดงนะคะ ปลูกหน้าฝน หัวมันจะใหญ่เหมือนหน้าหนาวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะพี่น้อง เพราะกูรูไม่เคยปลูกหน้าฝนเนาะ ค่ะ กูรูก็เอาปุ๋ยอินทรีย์เม็ดนะคะ มาหว่านทิ้งไว้เมื่อเช้าเนาะ และเย็นนี้กูรูก็มาสับดินกลบมันนะคะ เราก็ไม่สับลึกเท่าไหร่ละค่ะ สับแค่เอาหอมจิ้มจิ้มเข้าไปได้ก็พอแล้วนะคะพี่น้องจ๋า ดินก็เป็นแร่เหล็กดินมันก็สับยากนะคะ อันนี้ขนาดฝนตกใส่แล้วนะคะเมื่อเช้าอ่ะ มันยังสับยากเลยค่ะ ดินมันจะแน่นไวนะคะ แต่ว่าถ้าฝนตกเนี่ยดินก็จะหล่มมากเลยตรงนี้นะคะ ที่ของกูรูมันจำเป็นต้องสับดินนะ เพราะว่าเอารถไถก็ไม่ได้เพราะเราปลูกของเหลือนิดหน่อยเดี๋ยวก็สับเสร็จแล้ว สับเสร็จเราก็จะเอาแกลบดำขี้วัวมาลงเลยทันทีเลยนะคะ แล้วก็จะปลูกหอมแดงให้มันทันเย็นนี้เลยล่ะค่ะพี่น้อง ดินจะแข็งมากๆ เพราะมันเป็นแร่เหล็กนะคะพี่น้องจ๋า อันนี้ถ้ากูรูเอาแม่เหล็กมาดูดเอาเหล็กไปขายก็ได้ แร่เหล็กไปขายก็ได้นะคะพี่น้องจ๋า มันจะเยอะเลยนะคะ แร่เหล็กที่จะอยู่ตรงนี้นะคะ แต่กูรูไม่มีเวลาเอาเหล็กมาดูดมันนะ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ บุญรักษาทุกครอบครัวค่ะ สวัสดีค่ะ